รีวิวเครื่องเล่นเทปแบบพกพานะครับลำโพงในตัวนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ เป็นโมเดล อาร์ คิว แอล ยี่สิบห้า นะครับ มีช่องเสียบไฟ ดี ซี ด้านข้าง สาม โวลต์นะครับ ใช้ถ่าน สอง เอ สอง ก้อนนะ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อย มีช่องไมค์แล้วก็เสียบไมค์ตรงนี้ มีช่องเสียบไมค์มีช่องหูฟัง หูฟังเสียงออกสองข้างเป็นสตูดิโอทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ระบบเสียงตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม pause อันนี้เป็นปุ่ม slow นะฮะ เลขเคาน์เตอร์ตัวนี้ไม่เดินนะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ปรับช้าเร็วได้นะครับ ปรับช้าเร็วเพลงได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดก่อนนะครับ เครื่องนี้อัดจากลำโพงลงเทปได้ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ Panasonic ทดสอบ Panasonic แอล ยี่สิบสาม หนึ่ง สอง เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยก็ซ้ายกับขวาได้ปกตินะ
L ยี่สิบสาม หนึ่ง สอง
นะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดครบหมดนะครับ
Panasonic
อันนี้ full
L ยี่สิบสามหนึ่ง
นะครับ
สอง
ก็คือถ่านเต็มนะครับ ก็จะสามขีด ถ้าถ่านก็จะหมดลงมา มันก็จะเหลือสองเหลือหนึ่งไปนะครับ กอขวานะนะครับ กอซ้ายนะฮะ ได้หมดเลยนะครับ เลขเคาน์เตอร์ไม่เดินเนาะ อันนี้ปุ่ม pause นะครับ ก็คือหยุดชั่วคราว เวลาซื้อไป เอ๊ะ ทำไมปุ่ม play แล้วไม่เล่น มาดูตรงนี้นะฮะ เลื่อนมาด้านขวานะครับ อันนี้ปุ่ม slow นะฮะ แล้วก็มาดูปุ่มนี้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็น slow เวลาเล่นแล้วทำไม เอ๊ะ มันช้าอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องอยู่ด้านซ้ายนะครับ
明知道
อันนี้ปรับช้าเลื่อนมาด้านซ้าย ปรับเร็วเลื่อนมาด้านขวานะครับ มาตรฐานอยู่ตรงกลาง มันจะมีล็อกของมันอยู่
偏偏又
นะ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ
了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情景，只有我和你。
มีสายคล้องแขนนะครับตรงนี้
为何你狠下心，你把我抛弃？
เลขเคาน์เตอร์ก็เดินอยู่นะครับ เดินเป็นบางครั้งนะฮะ เวลากรอเลขเคาน์เตอร์เดินอยู่นะครับ โทษทีนะฮะ ดูดูไม่ชัด พอดีมันเล็กนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินอยู่นะครับ เนี่ยไหล พอดีมันไม่โฟกัสนะครับ ไหลปกตินะ เพราะว่ามันเล็กนะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ โทษที พอดีตอนแรกดูว่ามันไม่เดินนะครับ ไหลปกติเลย เลขเคาน์เตอร์ไหลปกตินะครับ
明知道我不该爱你。
โอเคนะครับ รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ พวกทุกอย่างหัวอ่านทุกอย่างสภาพดีนะครับ เป็นสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ จบการรีวิวขอบคุณครับ